เคยสงสัยไหมครับว่าถ้ามีเรื่องด่วนขึ้นมา การเลือกตั้งจะเลื่อนได้หรือเปล่า สมมุติว่ามีประกาศเลือกตั้งแล้ว แต่จู่ๆเกิดเหตุฉุกเฉินระดับประเทศขึ้นมา อาจจะเป็นการสู้รบหรือภัยพิบัติหนักๆ แล้วสิทธิในการเลือกตั้งของเราจะเป็นยังไง เรื่องนี้รัฐธรรมนูญมีกติกาหลักกำหนดไว้อยู่ครับ นั่นก็คือมาตรา หนึ่งร้อยสาม ที่บอกว่าการเลือกตั้งต้องจัดขึ้นในวันเดียวกันทั่วประเทศ และต้องจัดภายใน หกสิบ วัน หลังยุบสภา นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ แต่ถ้ามันมีเหตุจำเป็นที่ทำให้จัดเลือกตั้งตามกำหนดไม่ได้ล่ะครับ เหตุจำเป็นก็คือสถานการณ์ที่อาจกระทบต่อความสุจริต เที่ยงธรรม หรือความปลอดภัย พอเกิดวิกฤตแบบนี้ กกตจะมีทางออกตามกฎหมายอยู่ สอง ทางครับ ทางแรก คือ เดินหน้าจัดเลือกตั้งตามเดิม แล้วไปจัดการเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหา ส่วนทางที่ สอง คือใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งศูนย์สี่ ประกาศเลื่อนเลือกตั้งทั้งประเทศไปเลย ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับทำไมการเลือกทางที่ถูกถึงสำคัญสุดๆ ก็เพราะว่ากฎเลือกตั้งวันเดียวกันเนี่ยมันแหกกฎไม่ได้เลยทำไมล่ะ เพราะถ้าทำไม่ได้ผลของมันคือคำเดียวสั้น ๆ เลยครับ โมฆะ โมฆะก็คือการเลือกตั้งทั้งหมดนั้นเสียเปล่าไปเลย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น มันคือความสูญเปล่าของทุกอย่าง ทั้งงบประมาณ เวลา และโอกาสของประเทศ จะเห็นว่าเดิมพันมันสูงมาก แต่กฎหมายก็มีทางออกให้เสมอครับ ถ้าเลื่อนตามมาตรา หนึ่งศูนย์สี่ พอเหตุการณ์สงบต้องจัดเลือกตั้งใหม่ภายใน สามสิบ วัน กกตเองก็ยืนยันครับว่าจะคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก สุดท้ายก็น่าคิดนะครับว่าในภาวะวิกฤตอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างกระบวนการกับสิทธิของทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ